อยู่ฮะ เต็มเต็มเลยฮะตัวนี้ ก็คือสภาพไม้ก็คือตรงนั้นนะ มันเป็นปากท่อแล้วก็มันมีน้ำไหลผมก็เลยเดาว่า มันน่าจะมีปลาอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็มันสวยมากนะช่องตรงนั้นมีกอสว่างด้วยมีน้ำไหลด้วยเป็นเบิงเข้าไป ก็ตีไปตีมา กัดจนได้นะฮะ ปลาช่อน ใสสวยเลยนะตัวนี้ ใสโอเคเลยฮะ ก็กัดเป็น กบยางมันตั๊บครับ ของนักเก่ง กำเนิดเทพตัวดำฮะ ตัวนี้ก็เต็มคำเลยฮะ ช่องนี้มันสวยฮะก็เลยเมื่อกี้ขับรถผ่านไปนู่นละ มองเห็นช่องมันสวยก็เลยลงมาตีดู ก็ได้ผลฮะ ยังไงก็ฝาก ผลงานไปด้วยฮะ กบยางมันตั๊บเนี่ย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะวัดปลาติดง่ายมากเลย แล้วก็ฝากช่องสมหมายแตกของผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจฮะ เนี่ยปลาช่อนไซส์นี้ เต็มคำฮะโอเคฮะ มันตั๊บ สุดยอดจริงๆครับผม